สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดสปาเกตตี้นะคะ ปลาทูน่าผัดสปาเกตตี้จ้าก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่สปาเกตตี้ลงไปจ้า มาจ้ะน้ำเดือดแล้ว ใส่สปาเกตตี้ลงไปนะคะ ผัดเยอะหน่อยกิน2 คน12 นาที 12 นาที ถ้าใครชอบ แบบว่า ไม่นิ่มเท่าไหร่ก็ประมาณ10 นาทีนะคะ อันนี้กินประมาณเอาให้นิ่มหน่อยก็ประมาณ12 นาทีจ้า มาจ้าครบเวลาแล้วเทน้ำทิ้งนะคะ ไม่เอาน้ำนะคะ มาจ้าเรามาทำเครื่องปรุงกันเลยนะคะ โอเคเรามีกระเทียมกระเทียมทุบซะก่อน วันนี้กินอาหารฝรั่งจ้ะวันนี้นะคะ กระเทียมสับ กระเทียมสับซะหน่อยนะคะ จะหั่นเป็นแว่นก็ได้ไม่สับก็ได้นะคะ ประมาณนี้โอเค จากนั้นก็จะมีพริกมีพริกนะคะ พริกขี้หนู จะใส่พริกแห้งก็ได้ใส่พริกขี้หนูก็ได้นะคะ ใส่พริกขี้หนูเข้าไป3 เม็ด โอเคนะคะ จากนั้นเราก็มีพริกหวานด้วยเราจะใส่พริกหวานเข้าไปด้วยนะคะ มีพริกหวานก็ใส่พริกหวานเข้าไปด้วย พริกหวาน3 สีจ้ะ สีเขียวสีเหลืองสีแดง เราจะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะสูตรนี้นะคะ เราจะใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วยสัก2 ลูก มะเขือเทศสัก2 ลูกนะคะ หั่นซะเลย หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่สัก2ลูกจ้ะ เราก็จะมี <clears throat> ผักชีด้วยใส่ผักชีด้วยนะคะ เราจะใส่ผักชีเข้าไปด้วย ผักชีนี่ใส่ตอนท้ายช่วงสุดท้ายนะคะ ผัดเสร็จแล้วก็ถึงใส่ผักชีจ้า โอเคนะคะสูตรนี้ ผักชี เราเตรียมนี้ก่อน จากนั้นก็จะเป็นผักชีนะคะ ผักชีหั่นละเอียดละเอียดหน่อย หั่นละเอียดละเอียดหน่อยนะคะผักชีนะคะ โอเคทุกอย่างประมาณนี้ ใส่ไว้ในจานก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมีใส่ซุปไก่ ซุปคนอนะคะ ครึ่งถ้วย จากนั้นก็จะมีปลาทูน่านะคะเราจะไม่เอาน้ำนะคะมันมีน้ำอยู่ในนี้นะคะ เราจะเอาน้ำออก อันนี้เป็นสูตรหมักใส่น้ำมันนะคะสูตรนี้นะคะ มีสูตรเค็มกับ สูตรหมักใส่ น้ำเกลือกับ น้ำมันนะคะ โอเคได้แล้ว เรามาทำกันเลยจ้า โอเคทุกอย่างพร้อมปลาทูน่า กระเทียมพริกขี้หนู พริกหวานผักชีแล้วก็ มะเขือเทศสปาเกตตี้มาเลยจ้ามาทำกันเลยนะคะ มาจ้ะ เปิดแก๊สก่อน เราจะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกไม่มีน้ำมันมะกอกก็น้ำมันทั่วไปก็ได้นะคะ เราจะใส่น้ำมันมะกอกเข้าไป ประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่พริกกับกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ใส่พริกกับกระเทียม ผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยจ้า จากนั้นใส่ปลาทูน่าลงไป ใส่ปลาทูน่าลงไปนะคะ บีบี้ซะหน่อยหนึ่ง ผัดปลาทูน่าให้หอมเลยจ้า จากนั้นใส่พริกกับซอสกับมะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่พริกหวานกับมะเขือเทศลงไป ผักชีใส่สุดท้ายค่ะ ผัดเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่เกลือปลานี่มีรสเค็มอยู่แล้วนะคะใส่เกลือไปหนึ่งหยุบหนึ่ง ตามด้วยพริกไทยดำ พริกไทยดำนะคะ ใส่น้ำตาล1ช้อนชานะคะน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ผัดก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ซุปไก่ลงไปจ้ะซุปไก่นะคะ ใส่ซุปไก่ลงไปประมาณนี้ รอให้เดือดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มพริกไทยดำไปอีกนิดนึงนะคะ ไม่พอพริกไทยดำ เพิ่มเกลือไปอีกนิดนึง ยังไม่เค็มนะคะ โอเคประมาณนี้ จากนั้นเราจะมาใส่เนยไปนิดนึงนะคะเนยนะคะ ใส่เนยไปนิดนึง จากนั้นเราก็จะมาใส่สปาเกตตี้ลงไปนะคะ ใส่สปาเกตตี้ลงไปเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ ผงชีสใส่ผงชีสลงไปนะคะ ผงชีส ชอบเยอะชอบน้อยแล้วแต่นะคะจะใส่ประมาณนี้พอ จากนั้นใส่ผักชีลงไปผักชีนะคะ ใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟได้เลยจ้าใส่ลงไปแล้วปิดไฟได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้าง่ายๆนะคะ ผัดสปาเกตตี้ง่ายๆ ใส่จานได้เลยจ้า ง่ายๆนะคะ ใส่จานได้เลย ทำสูตรง่ายๆจ้ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะไม่ต้องอะไรมากมาย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ